สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรายังคงอยู่ที่โรงเจไซทีฮุกตึงเขาสมอแคงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่แม่ครัวทำอาหารกันค่ะ เขาก็จะทำกันทั้งวันอะไรหมดก็เติมกันไปเรื่อยๆทั้งวันค่ะ ที่นี่ใช้วัตถุดิบดีค่ะ สะอาดมีคุณภาพอาหารก็เลยออกมาอร่อยอร่อยแล้วก็สะอาดมากๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะดูไปเรื่อยๆนะคะ โอเค ตรงนี้เป็นเย็นตาโฟค่ะ เย็นตาโฟก็อร่อยมาก แต่เสียดายที่แบบโหกินไม่ไหวค่ะ ท้องมีอยู่นิดเดียวกินได้อย่างสองอย่างก็อิ่มแล้วน่าเสียดายจังเลย <laughs> ไม่ตะกะสักนิดเลยนะคะเนี่ยวันหลังต้องเตรียมท้องไปค่ะ อันนี้ก็เป็นส้มตำค่ะ ส้มตำก็อร่อยมาก อร่อยมากจริงๆ แต่ก็เสียดายอีกค่ะ อร่อยแต่ก็กินไม่ไหวแล้วยอมแพ้ค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำพริกค่ะ น้ำพริกก็อร่อยมาก แต่ก็อีกนั่นแหละค่ะ อร่อยก็กินไม่ไหวยอมแพ้แต่เสียดายค่ะวันหลังเราต้องเตรียมท้องมาด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นถ้วยชามที่ไว้ให้พวกเรานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของสลัดค่ะ สลัดก็อร่อยมาก โดยเฉพาะน้ำสลัดทำจากฟักทองอร่อยจริงๆค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้มาลองค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ